เป็นที่ ปรินิพพานที่ สารมนุทยานที่ กุสินาราถือว่าเป็น สถานที่สำคัญที่ ปรินิพพาน ก็ มีความ โอเค โอเค อ่ะ ปรินิพพาน มาเป็นส่วน ความสำคัญ ที่ เราควรที่จะ บูชา
अरे अब कोनो
กาละ
चलेबो ना।
ห้าม ดี ความ สำคัญ
बुझी बुझी बुझी।
ที่ ปรินิพพานที่ เราได้มา
बुझी ना पूरा।
ที่สำคัญ ปรินิพพาน อากาศก็ เย็นครับ แปดองศา ว่าเย็น สำหรับเราเป็น ประเทศร้อนก็จะมี เย็นผิดปกติ คนอินเดียเขาก็ไม่ได้ อะไรก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่ สบายสบาย ใน วิถีชีวิต ช่วงปีใหม่ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่า เขาก็ ไปฉลองปีใหม่ พอทำให้ นั่งสมาธิปฏิบัติได้ ดีดีมากการที่ จะมา สัมผัสมา บูชาสักการะ ครับก็มีชาวพุทธได้ มา บูชามาสัมผัส บูชาสักการะก็ อากาศดีแต่ก็ต้อง ห่มผ้านั่นนะ เย็น เย็นมากครับ เรียกว่าเย็นแบบละเยือกเลยไม่ธรรมดา